แอนชิลีเคลื่อนไหว โพสต์แรกแอนชิลีเผยความหลังในใจ หลังจบประกวดมิสยูนิเวิร์ส 2021 เป็นอีกหนึ่งสาวสวยมากความสามารถที่เธอนั้นไปไม่ถึงรอบ 16 คนสุดท้ายจากเวทีนางงามจักรวาล 2021 สำหรับแอนชิลี สกอตต์ เคมิส มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2564 แต่ทางด้านผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างประเทศก็เป็นกำลังใจให้เธออย่างล้นหลาม และต่างพูดถึงเป็นเสียงเดียวกันว่าเธอนั้นทำดีที่สุดแล้ว ล่าสุดแอนชิลีได้เคลื่อนไหวในอินสตาแกรมนับว่าเป็นโพสต์แรกหลังจากที่เวทีนางงามจักรวาลนั้น โดยได้โพสต์ภาพตัวเองและระบุแคปชั่นว่า "Sometimes things don't work out the way you want it to. It's okay to be upset. It's okay to cry, especially after you've given it everything you got. I'm grateful, simple as that. It's what I honor into represent Thailand and to show how the world are real side beauty. We made this impact together, and I will forever hold that close to my heart. Thank you to everyone has supported me. You giving me strength. I love you all. Here is a new chapter. Here is to continuing to celebrate your individuality, uniqueness and your real side beauty forever." บางครั้งสิ่งต่างๆ ก็ไม่ได้เป็นตามที่คุณต้องการมันโอเคที่จะรู้สึกแย่ มันโอเคที่จะร้องไห้ออกมาโดยเฉพาะหลังจากที่เราได้ทุ่มเทสุดตัวไปแล้ว จะรู้สึกยินดีง่ายๆ อย่างนี้มันเป็นเกียรติมากที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทย และแสดงให้เห็นถึงโลก Real Side Beauty ของเรา เราสร้างแรงกระเพื่อมนั้นด้วยกัน และฉันจะเก็บมันไว้ในใจตลอดไป ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนฉัน พวกคุณมอบพลังให้กับฉัน ฉันรักพวกคุณทุกคน นี่คือบทใหม่ นี่คือการเฉลิมฉลองความเป็นตัวของคุณ เอกลักษณ์ของคุณ และตัวของคุณเอง Real Size Forever โดยมีพี่น้องแวดวงนางงามนั้นคนดังวงการบันเทิง และแฟนนางงามเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างล้นหลามเลยทีเดียว